แซ่บ นัว โอ้ คือกรอบแท้ อื้อหือ นวล ใช้กุ้งสดคำหนึ่ง
แซ่บบ่รสนี่
ทางมันลงไป อื้อหือ จวดๆ ยามบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
ป๊า
โอ้ กุ้งสดอ่ะ นี่ เล็บมือ
ลูกชิ้นทอดเราก็มีนะ
เล็บมือดำก็ช่าง
เล็บมือดำเด็กขายของ
นี่ โอ้ คำใหญ่ๆ ไปเลยนะ เปิดต่อมนะ
จิ้มน้ำยัง
จิ้มละ นี่ครับ อื้อหือ ยอดกระถินอ่อนๆ
หอยนางรมต้องเข้าแล้วแหละ
กรุบมาก
มันเด้งอะเนาะ
อื้อหือ อื้อหือ
กระถินอ่อน
อย่างสดอ่ะ จี๊ดมากเลยกุ้ง อื้อหือ <laughs> ขนมจีนเข่งละ 25 บาทครับ กุ้งสด
อื้อหือ ถอนรากถอนโคน
ลุย โอ้โห อื้อหือ อย่างแซ่บเลย น่าจะถึงอีก
ต้องกินอย่างนี้นะ วิธีกิน เอากระถินลงแล้วคีบ
อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห กุ้งเยอะจัง
อื้อหือ
จี๊ดอะ จี๊ดๆ กันไป อื้อหือ แซ่บๆ นำกันครับ กุ้งครับ เข้ากันดีครับพี่น้อง ตำบักหุ่งกุ้งสด ตำเอง แซ่บเอง คำใหญ่ๆ เป่งๆ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แก้ง่วงยามบ่ายเนาะ ฮึบ อื้อหือ